สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาเจอกับช่องนะคะ เจ๊ส้มหวยเด็ดนะคะอ่าไม่ได้ลงคลิปมาช่องนี้มานานมากแล้วนะคะ วันนี้นะคะส้มมีสูตรหวยลาวนะคะ มาแนะนำเพื่อนๆนะคะ เป็นลาวพัฒนาวันศุกร์นะคะอ่าเป็นสูตรหาพิกัดบนพิกัด ไม่ใช่สิ หาเลขเด่นนะคะ เลขเด่นสองตัวบนสองตัวล่างนะคะสำหรับสูตรนี้ค่ะไม่ยากเลยค่ะอ่ะสูตรส้มขึ้นให้เพื่อนๆดูอยู่นะคะ ก็คือนำสามตัวนะคะ มาบวกกันแล้วก็คูณไปด้วยนะคะเจ็ด เจ็ด เจ็ดนะคะ เช่นตัวอย่างเลยค่ะอ่ะตามตัวอย่างเลยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหางวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ มกราเนาะ โดยใช้ผลหวยของรอบวันที่สิบเจ็ดนะคะ อันนี้เทสให้ดูก่อนนะคะ ก่อนวันนี้นะคะ ส้มจะพยายามลงคลิปให้ทันก่อนนะคะ เพราะที่ว่าค่อนข้างยุ่งอยู่นะ โอเคค่ะ มาค่ะ งวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ใช้ผลหวยของงวดวันที่สิบเจ็ดนะคะ ก็คือเก้าบวกสี่บวกสี่นะคะ อ่าเก้าบวกสี่บวกสี่นะคะ ก็คือแล้วก็คูณด้วยเจ็ด เจ็ดเนาะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ได้สามกับสองนะคะ ขออนุญาตไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ ขออนุญาตไม่ใช้เครื่องคิดเลขนะคะ เพราะว่าส้มจะเครื่องคิดเลขใน iPad มันไม่ลดทศนิยมให้นะคะ อ่า โดยงวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ ออกเป็นนะคะสาม สองนะคะสองตัวล่างตรงตัวเลยค่ะเพื่อนๆมาค่ะงวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ มกราเนาะ ใช้ผลหวยของงวดวันที่ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ ขออภัยค่ะ ต่อไปงวดของวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะคะ ใช้ผลหวยของงวดวันที่ยี่สิบสี่นะคะ มกราเนาะ ก็คือสองบวกศูนย์บวกห้านะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ อ่า ก็จะได้เจ็ดนะคะ แล้วก็คูณด้วยเจ็ด เจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ได้ห้าสี่นะคะ ห้าสี่นะคะ อ่า ห้าสี่เนาะ เลขเด็ดรอบนี้ได้ห้ากับสี่นะคะ เดี๋ยวส้มจะพิมพ์ลงไปนะคะ ส้มได้คำนวณไว้ข้างๆแล้วนะคะ เทสก่อนหน้านี้ก่อนจะมาแนะนำสำหรับสูตรนี้นะ อุ๊ย ขออภัยค่ะ เราใส่เป็นสีเหลืองดีกว่า สีเขียว อ่า เราใส่เป็นสีเหลืองนะ อ่า เราใส่เป็นสีเหลืองนะคะ โอเคค่ะ งวดวันที่สามสิบเอ็ดนะคะ ออกเป็นสองตัวล่างค่ะ สี่สองค่ะ เข้าอยู่นะคะ มาค่ะ ต่อไปงวดวันที่เจ็ดนะคะ ใช้ผลหวยของสามสิบเอ็ดมกรานะคะ ก็คือสองบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ได้สองสี่นะคะ สองสี่นะคะเพื่อนๆนะ เออ ลืมบอกคูณด้วยเจ็ด เจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ได้สองสี่นะคะ อ่ะ สองสี่เข้าไหม สองสี่ไม่เข้านะคะ สองสี่ไม่เข้านะคะ สำหรับงวดวันที่เจ็ดกุมภานะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์นะคะ ก็คือห้าบวกห้านะคะ ห้าบวกห้า นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะ ก็คือสิบนะคะ คูณด้วย เจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ มาค่ะ งวดเลขเด่นนะคะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือ เจ็ดกับแปดค่ะ อ่า ขออนุญาตใส่ไปเลยนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดแปด นะคะ ใส่สีเหลืองลงไปด้วย อ่า รอบนี้นะคะ เจ็ดแปด นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะ ได้สองตัวบนค่ะ อ่า ได้สี่เจ็ดนะคะ ออกเจ็ดเข้าอยู่นะคะ มาค่ะ ต่อไปค่ะ งวดวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ กุมภานะคะ ใช้ผลหวยของงวดวันที่ สิบสี่ กุมภานะคะ ก็คือ หกบวกสี่บวกเจ็ดนะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ได้สิบเจ็ดค่ะ หนึ่งเจ็ดนะคะ บวกคูณด้วยนะคะ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่ะ ตัวที่เราจะไปแทงได้นะคะ เลขเด่นของเรานะคะ ก็คือ สามสอง เราเอาจะเอาสองตัวท้ายสุดนะคะ ไปนะคะ อ่ะ ย้ำนะว่าเอาสองตัวท้ายสุดนะคะ ไปนะคะ โอเคค่ะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ ไม่เข้านะคะ รอบนี้ไม่เข้านะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ต่อไปมางวดวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ ก็คือใช้ผลหวยของวันที่ ยี่สิบเอ็ด เนาะ ก็คือ เจ็ดบวกศูนย์บวกห้านะคะ คูณ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยเลขเด่นงวดนี้ก็คือ เก้าสาม นะคะ เก้าสาม นะคะ เก้าสาม โอเค เก้าสาม เนาะ อ่ะ ตัวนี้ลืมใส่ เก้าสาม นะคะ โอเค อ่า วันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ออกตรงตัวเลยค่ะ สามเก้า นะคะ โอเค ถูกไปนะคะ ถูกไปกี่รอบแล้วเนี่ย ตอนนี้ถูกไปสี่รอบนะคะ แต่ว่าไม่ติดนะคะ ก็คือ งวดวันที่ สามสิบเอ็ด งวดวันที่เจ็ด งวดวันที่ยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็งวดวันที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปมางวดวันที่เจ็ดค่ะ เจ็ด เจ็ด มีนานะคะ ใช้ผลหวยของวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็คือ สี่บวกสามบวกเก้า นะคะ คูณ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้ได้ สองสี่ นะคะ สองสี่ นะคะ เลขเด่นรอบนี้นะคะ สองสี่ นะคะ โอเค โดยงวดวันที่เจ็ดนะคะ เลขออกห้าสองค่ะ อ่ะ ออกสองตัวล่างนะคะ สองเข้านะคะ ต่อไปค่ะ มางวดวันที่ สิบสี่ มีนาค่ะ ใช้ผลหวยของวันที่เจ็ดมีนานะคะ ก็คือ สองบวกหนึ่งบวกห้าคูณ เจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ผลลัพธ์รอบนี้นะคะ เลขเด่นได้ หกสอง ค่ะ หกสอง หกสองนะคะอ่ะตามที่เขียนไว้ข้างๆเลยค่ะ โอเควันที่สิบสี่ไม่เข้านะคะ ไม่เข้าเนาะ ต่อไปนะคะมาอ่ะเดี๋ยวขอ mark ไว้หน่อยเอ่ย ต่อเออไม่ mark หรอกมันจะดูยากนะคะเพื่อนๆจะดูยากนะคะต่อไปมางวดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะมีนาค่ะนะคะใช้ผลหวยของวันที่สิบสี่มีนานะคะก็คือ ก็คือเอ่อสอง ก็คือหนึ่งบวกเจ็ดบวกเจ็ดนะคะ คูณเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะผลลัพธ์รอบนี้นะคะได้ หนึ่งเจ็ดเหมือนกันค่ะเพื่อนๆอ่ะ ได้หนึ่งเจ็ดนะคะเลขเด็ดรอบนี้นะ หนึ่งเจ็ดโอเค สีแดงนะคะ โอ้สี สีเหลืองนะคะก็คือ ผลลัพธ์รอบนี้เนาะอ่ะวันที่ยี่สิบเอ็ด วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเจ็ดสองเข้าสองตัวล่างค่ะ งงๆหน่อยนะส้มขออนุญาตไปเร็วๆหน่อยนะคะต่อไปมาวันที่ยี่สิบหก มีนาค่ะ ใช้ผลหวยของวันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาก็คือสองบวกแปดบวกเก้านะคะคูณเจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ โดยผลลัพธ์รอบนี้ได้สี่แปดค่ะ สี่แปดค่ะอาทิตย์ที่แล้วเนาะ โอเค สี่แปดนะคะ โอเคค่ะสองตัวล่างนะคะออกไปเอ้ยเข้าสองตัวล่างหกแปด อ่ะมาร์กแดงไว้ก่อน เข้าสองตัวบนนะคะสี่สอง สี่สองนะคะ เอ้ยสองตัวบนสี่ห้าขออภัยค่ะสี่ห้านะคะ โอ้โห สำหรับสูตรนี้นะก็ ถูกไปนะคะสองตัวล่างวันที่หกเออ ถูกไปทั้งบนทั้งล่างนะคะ ต่อไปค่ะงวดวันที่วันนี้นะคะก็คือวันที่สี่นะอ่าส้มคำนวณไว้แล้วนะคะก็คือแปดบวกสี่บวกห้านะคะคูณเจ็ดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะ คูณเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะคะผลลัพธ์รอบนี้ได้สามกับสองค่ะ มาดูกันค่ะวันนี้นะคะหวยลาวพัฒนานะคะจะออกไหมนะสามกับสองนะคะนำไปหาเลขเด่นได้ไปรูดได้นะคะ เพื่อนๆนะ โอเค สำหรับสูตรนี้นะหวยลาววันศุกร์นะคะ สถิติเนาะ ก็ถูกไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดงวดใช่ปะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดงวดค่ะ เจ็ดงวดนะคะงวดวันนี้จะงวดที่แปดไหมนะคะ โอเคสำหรับสูตรนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะแนะนำสนใจก็นำไปรูดไปแทงได้นะคะใครอยากเข้ากลุ่มหวยนะคะก็ เข้าตามแอดไลน์ด้านที่ส้มขึ้นมาให้หน้าจอได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ